รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
อำเภอบางละมุงประชุมเตรียมความพร้อมจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ 28 กรกฎาคม ร่วมใจน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ณ ห้องประชุมบรรยายสรุปที่ว่าการอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี นายพัชรพัฒน์ ศรีธัญนนท์ นายอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2568 โดยมีส่วนราชการ หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ เข้าร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียง ในการนี้นายอำเภอบางละมุงได้แจ้งแนวทางการดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทย ซึ่งกำหนดให้ทุกจังหวัดและอำเภอทั่วประเทศ จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ประกอบด้วยพิธีทำบุญตักบาตร ถวายพระราชกุศล พิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน เพื่อถวายสักการะและวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล สำหรับอำเภอบางละมุงกำหนดจัดกิจกรรมดังกล่าวในวันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคม 2568 ณ อาคารอเนกประสงค์ โรงเรียนเมืองพัทยา 2 เจริญราษฎร์อุทิศตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไป โดยเชิญชวนประชาชนทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมกิจกรรม เพื่อร่วมแสดงพลังแห่งความรักความสามัคคี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างพร้อมเพรียง พร้อมกันนี้ยังได้ขอความร่วมมือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหน่วยงานราชการ และประชาชนทั่วไป ให้ร่วมกันจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เช่นการทำความสะอาดสถานที่สาธารณะ การปลูกต้นไม้ การบริจาคโลหิต ตลอดจนตกแต่งอาคารสถานที่ด้วยธงชาติ และธงตราสัญลักษณ์พระราชพิธีเพื่อสร้างบรรยากาศแห่งความจงรักภักดี และถวายพระเกียรติสูงสุดแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว